กราบเท้าท่านอาจารย์ครับในความละเอียดของธรรมะนี้ครับท่านอาจารย์ครับซึ่งพระพุทธพจน์บทหลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็คือสัพเพธัมมานัตตาซึ่งแปลโดยความก็คือว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตานะครับก็คือ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครนะครับท่านอาจารย์ครับ ทีนี้เวลาที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมประกาศความจริงเกื้อกูลแก่สัตว์โลกเนี่ยครับ ก็มีข้อความที่ปรากฏ ว่า มีเทศนาสองอย่างครับท่านอาจารย์ครับก็คือ สัมมติเทศนาแล้วก็ปรมัตถเทศนาครับท่านอาจารย์ครับก็ในความละเอียดก็ กราบท่านอาจารย์ได้กล่าวในตรงนี้ครับว่าความละเอียดเนี่ยครับคืออย่างไรครับกับผมขออนุญาตอ่านข้อความใน พระไตรปิฎกนะครับก็คือใน อังคุตตรนิกายเอกนิบาตนะครับซึ่งก็แสดงถึง พระธรรมเทศนาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองอย่างนะครับมีดังนี้นะครับ จริงอยู่เทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีสองอย่างคือสัมมติเทศนาหนึ่งปรมัตถเทศนาหนึ่ง ในสองอย่างนั้น เทศนาทำนองนี้ว่า บุคคลสัตว์หญิง ชายกษัตริย์พราหมณ์เทวดามาร ชื่อว่าสัมมติเทศนา เทศนาทำนองนี้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ขันธ์ธาตุอายตนะสติปัฏฐานชื่อว่าปรมัตถเทศนา ในเทศนาสองอย่างนั้นชนเหล่าใดฟังเทศนาเนื่องด้วยสมมุติ สามารถเข้าใจเนื้อความละโมหะ บรรลุคุณพิเศษได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงแสดงสัมมติเทศนาแก่ชนเหล่านั้น ส่วนชนเหล่าใดฟังเทศนาเนื่องด้วยปรมัตถ์ แล้วสามารถเข้าใจเนื้อความ ละโมหะบรรลุคุณพิเศษได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงแสดงปรมัตถเทศนาแก่ชนเหล่านั้นครับ แล้วก็มีข้อความซึ่งเป็นพระคาถาครับท่านอาจารย์ครับ เป็นประโยชน์เกื้อกูลมากดังนี้ครับ พระสัมพุทธเจ้า เป็นยอดของผู้กล่าวสอนทั้งหลาย ได้ตรัสสัจจะสองอย่างคือสัมมติสัจจะ และปรมัตถสัจจะ ไม่ตรัสสัจจะที่สาม คำที่ชาวโลกหมายรู้กันก็เป็นสัจจะ เพราะมีโลกสมมุติเป็นเหตุ คำที่ระบุถึงสิ่งที่เป็นปรมัตถ์ก็เป็นสัจจะ เพราะมีความจริงของธรรมะทั้งหลายเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นมุสาวาท จึงไม่เกิด แก่พระโลกนาถผู้ศาสดา ผู้ฉลาดในโวหาร ผู้ตรัสตามสมมุติครับท่านอาจารย์ครับ นี่คือข้อความ ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกครับท่านอาจารย์ครับ ในประเด็นที่จะกราบท่านอาจารย์ก็คือว่า จริงอยู่แม้ว่าพระพุทธพจน์บทหลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็คือธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเนี่ยครับท่านอาจารย์ครับ แต่ว่าพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หลากหลายจำแนกเป็นทั้งสัมมติเทศนาและปรมัตถเทศนาเนี่ยครับท่านอาจารย์ครับ ข้อความดังกล่าวเนี่ยครับจะเกื้อกูลอย่างไรที่จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษามีความมั่นคงในความเป็นธรรมะที่เป็นอนัตตา อย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ลืมความลึกซึ้ง นี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อะไรลึกซึ้งคะ สิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ลึกซึ้ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงๆแล้วตรัสว่าธรรมะลึกซึ้ง แล้วเราถามอย่างนี้เราได้ยินอย่างนี้อ่านมาแล้วอย่างนี้เข้าใจอย่างไร ถ้าเข้าใจธรรมดาก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องสงสัยใช่ไหมคะเข้าใจทุกคำแต่ว่าเราฟังธรรมะเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อจะไปเอาคำนั้นมาไตร่ตรองว่ามุ่งหมายอย่างนี้หรือว่าฟังเพื่อรู้ว่าความจริงที่ลึกซึ้งเนี่ยอยู่ในคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสทั้งหมด เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัส สี่สิบห้า พรรษาเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้เราไปเห็นความลึกซึ้งของคำ แต่ว่าธรรมะมีจริงเดี๋ยวนี้ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปเข้าใจว่าคำนี้หมายความว่าอะไรสัมมุติปรมัตถะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า เดี๋ยวนี้เป็นธรรมะหรือเปล่า แค่ธรรมะคำเดียว ที่ได้ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมะแค่นี้เหมือนใครเข้าใจแล้วหมดใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าใจธรรมะถึงที่สุดเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นธรรมะอยู่ไหน และจะเข้าใจถึงที่สุดได้อย่างไร ไม่ใช่จากตัวหนังสือ แต่ว่าจากความจริงที่แสดงถึงความจริงทุกคำ มีใครบ้างคะ ที่ไม่รู้จักพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงตุ๊กแกโต๊ะเก้าอี้รู้จักกันหมด แต่ไม่รู้ความจริงใช่ไหม ว่าแท้ที่จริงและ สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะคืออะไร และอะไรเป็นสิ่งที่มีจริงถ้าทุกคนรู้อย่างนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องทรงตรัสรู้หรือเปล่า แต่เพราะเหตุว่าสิ่งที่มีจริงอย่างเนี้ยใครเคยคิดบ้างไหม ถึงความลึกซึ้งของสิ่งที่มีชั่วคราวจริงๆและก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครสังเกตไม่มีใครรู้ไม่มีใครฉุกคิดไตร่ตรองเลยว่าเมื่อกี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เลย เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ไม่ได้พูดคำนี้ เมื่อกี้นี้เสียงที่มีเมื่อกี้นี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีใครคิดถึงธรรมะคือความจริงที่ละเอียดลึกซึ้งมุ่งแต่จะรู้คำคำนี้หมายความว่าอะไรคำนั้นหมายความว่าอะไรเราเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องคำแต่ทั้งหมดนะคะให้เริ่มไตร่ตรอง คำมีไว้เพื่ออะไร ตรัสคำนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้ไตร่ตรองในความลึกซึ้งอย่างยิ่ง ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ความจริงจากการที่ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่ ที่จะรู้ความจริงที่มีตามปกติอย่างนี้เองค่ะปกติอย่างนี้เลย แต่ไม่มีใครรู้ความหมายของคำว่าตรัสรู้สิ่งที่มีเนี่ยจะถึงระดับไหน ที่ใช้คำว่าตรัสรู้ก็ผิวเผินเพียงแค่คำคำนี้หมายความว่าอย่างนั้นหมายความว่าอย่างนี้แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้รู้ว่า สิ่งที่เราทุกคนเข้าใจเนี่ยบ้านรถไฟฟ้าโต๊ะเก้าอี้ ทุกคนรู้จักหมดแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ความจริงไม่ใช่จากสิ่งอื่นเลยนะคะจากสิ่งที่มี เพราะฉะนั้นถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงความจริงใครจะรู้และการแสดงความจริงแสดงโดยวิธีไหนแสดงโดยกิริยาท่าทางหรือว่าแสดงโดยนั่งเฉยๆ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีคำ ที่ตรัสถึงความจริงของสิ่งที่มี เพราะฉะนั้นชาวโลกรู้จักสัมมติ คำที่ใช้สมมุติเรียกให้รู้ความหมายกันว่าหมายความถึงใครถ้าใช้คำว่าพ่อ ไม่ได้ไปคิดถึงแม่ใช่ไหมคะแต่ความจริง ขณะที่พูดคำว่าพ่อคืออะไร เพราะฉะนั้นความหมายของพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยลึกซึ้งอย่างยิ่งแบบไม่มีใครเคยคิดถึงความจริง ถึงที่สุด ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้จากสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นฟังคำเหมือนไปเรื่องอื่นหมดให้ไปคิดถึงคำโน้นให้ไปคิดถึงคำนี้แต่ทั้งหมดนะคะเพื่อให้รู้จริงๆว่าขณะที่เห็นเนี่ยมีคำไหม แต่มีความจริงไหม และถ้าไม่มีคำว่าเห็น จะคิดถึงเห็นที่กำลังเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำสำหรับให้เข้าใจความหมายของสิ่งที่มีจริงว่าหมายความถึงอะไร นั่นคือสมมุติ แต่ละภาษา ก็ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินเสียงอะไรเข้าใจอะไร คุ้นเคยจนกระทั่งรู้ความหมายหมด เป็นแต่ละภาษาเป็นสมมุติสมมุติของอะไรของสิ่งที่มีจริงๆ แต่สิ่งที่มีจริงโดยที่ไม่ได้ตรัสรู้ความจริงเนี่ย ไม่ถึงที่สุด เพราะว่าไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้เองนะคะ เพียงแค่ปรากฏดับแล้ว นี่คือใคร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้ไปทรงแสดงให้เราไปนั่งทำอะไรโดยไม่เข้าใจสิ่งที่มีในชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเลย แล้วก็ไปนั่งทำอะไรกัน ได้ยินคำสองคำของพระองค์ก็ไปปฏิบัติกันแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าใจความหมายของคำว่าสมมติสัมมติในภาษาบาลี แล้วเราก็ใช้คำว่าสมมุติเนี่ย กล่าวถึงสิ่งที่มีจริง โดยคำต่างๆ ชื่อต่างๆ ในภาษาต่างๆ เพื่อให้เข้าใจความหมายของสิ่งนั้น แต่ไม่ได้ตรัสรู้ความจริงของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นขณะนี้ค่ะ เป็นอย่างที่พระองค์ได้ทรงแสดงด้วยพระมหากรุณา ใครจะรู้ได้ค่ะ ว่าธรรมดาอย่างนี้เกิดแล้วดับจริงๆ ไม่ต้องไปหาที่ไหน ไม่ต้องไปทำอะไร แล้วถ้าไปทำก็ไม่มีทางที่จะละความไม่รู้จน สามารถที่จะ รู้แจ้งความจริงซึ่งกำลังเป็นอย่างนี้ นี่เป็นหนทางที่พระองค์ทรงแสดง เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยต้องรู้จุดประสงค์ค่ะ ฟังกันทำไม คนนั้นฟังธรรมะ อ่ะ คนนี้ก็ฟังธรรมะ แล้วทำทำไม ฟังเพื่ออะไร ฟังเพื่อรู้คำ ฟังเพื่อเข้าใจคำ ฟังเพื่อรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคำนี้ให้เข้าใจอะไร เท่านั้นเลย ในเมื่อตัวจริงจริงจริงเนี่ย คือทุกคำที่พระองค์ได้ทรงแสดง จากการที่ได้ทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะ ต้องมีธรรมะ สิ่งที่มีจริง ถ้าไม่มีสิ่งที่มีจริง จะต้องมีคำอะไรไปเรียกสิ่งที่มีจริง ในเมื่อสิ่งนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีไม่ได้เป็นอย่างที่คนที่ ไม่มีความเข้าใจถูกต้อง จำไว้ทุกชาติตั้งแต่เกิดจนตาย จนกว่าจะได้ฟังคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ด้วยพระมหากรุณาถึงหนทางที่จะให้รู้ความจริง แท้ๆ ไม่ต้องไปไหนเลย อยู่ตรงนี้ สภาพนี้แหละเกิดและดับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจริงๆนะคะ ศึกษาธรรมะทำไม เพื่อที่จะ รู้ความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงหรือเปล่า พระองค์ทรงแสดงความจริงของอะไร ความจริงไม่ต้องเรียกชื่อ แต่มีจริงคือปรมัตถธรรมะ เป็นธรรมะตัวจริง มีจริง ไม่ต้องเรียกชื่อ แต่ถ้าไม่มีชื่อ ไม่มีสัมมติ ไม่มีคำบัญญัติ ให้รู้ว่าคำนี้หมายความถึงอะไร ความนี้หมายความถึงอะไร โลภะหมายความถึงอะไร โทสะหมายความถึงอะไร เราก็ไม่สามารถจะรู้สิ่งที่ มีจริงๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย แม้ไม่พูดคำอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก็ ต้องเข้าใจนะคะ ต้องมีคำ เพราะถ้าไม่มีคำพูดใครจะไปเข้าใจ ว่าเดี๋ยวนี้คืออะไร หมายความว่าอะไร แต่คำนั้นเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เข้าถึงความจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ มั่นคงหรือยัง นี่คือธรรมะ ตัวธรรมะคือสิ่งที่มีจริง เป็นอนัตตา เดี๋ยวนี้เกิดแล้ว ปรากฏแล้วว่ามีต้องไปทำอะไร แต่ไม่รู้ความจริงต่างหากว่าสิ่งนั้นแหละเกิดแล้วดับ แต่ว่าคำนี้จริงไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ตรัสใครก็ตามยังไม่ต้องเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่รู้ความจริงอย่างนี้ใช่ไหม จึงสามารถที่จะพูดคำนี้ได้ถ้าใครสงสัยก็ฟังแต่ละคำตามลำดับ จนกระทั่งมีความเข้าใจถูกว่าทุกคำนั้นน่ะผิดหรือถูก กำลังกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ใช่ไหม และความลึกซึ้งแค่ไหนเพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา จะไม่รู้พระปัญญาคุณของพระองค์เลย ถ้าไม่มีความเข้าใจขณะนี้สิ่งที่มีมีจริงๆและอะไรเป็นสมมุติหรือสัมมติ ที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงและอะไรเป็นปรมัตถะไม่ต้องมีชื่อสิ่งนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องรู้จุดประสงค์อันแท้จริงนะคะ ของการที่ไม่รู้มาเท่าไหร่ในสังสารวัฏ เพียงได้ฟังคำก็อยากจะรู้คำความหมายนั้นหมายความว่าอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ เห็นเดี๋ยวนี้ล่ะ กำลังเกิดดับเดี๋ยวนี้ล่ะ ถ้าเกิด ในที่ที่ไม่ใช้ภาษานี้ จะเข้าใจไหมภาษาที่จำแค่จำ แต่ถ้าเข้าใจลักษณะนั้น มีความค่อยๆเข้าใจขึ้นไม่ว่าจะในภาษาไหนก็หมายความถึงสิ่งที่กำลังมีตามความเป็นจริง ไม่ทราบตอนนี้นะคะปัญหานี้ยังมีต่อไปหรือเปล่า หรือผ่านไปได้
ก็ไพเราะ มากเลยครับท่านอาจารย์ครับที่ได้ฟังครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเน้นย้ำในความเป็นจริงว่าคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนั้นก็เพื่อเข้าใจถึงความจริงของธรรมะ จนถึงที่สุดนะครับท่านอาจารย์ครับก็ เป็นคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งครับว่าคำแต่ละคำของพระองค์นั้น เกื้อกูลให้เข้าใจตัวธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริง ในขณะนี้ตรงตามความเป็นจริงครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจนะคะอ่านพระไตรปิฎกได้ความราบรื่น เพราะเราสามารถที่จะรู้ว่าพระองค์ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงๆในชีวิตประจำวันทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนตายไม่ว่าจะเกิดที่ไหนตรงไหนชาติไหนเชื้อชาติใดหรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉานในนรกอสุรกายทั้งหมดธรรมะ มีจริงๆ แต่ต้องมั่นคงนะคะเป็นธรรมะไม่ใช่เราเนี่ยค่ะสิ่งที่จะต้องค่อยๆเพาะความเห็นถูกจนกระทั่งเจริญเติบโตจนสามารถที่จะถึงความเป็นสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้แหละลักษณะที่แท้จริงปรากฏอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่มีขณะที่เริ่มจะใส่ใจ รู้ลักษณะนั้นเพราะขาดการฟังหรือแม้ฟังแล้วนะคะก็ยังไม่รู้จุดประสงค์ว่าเพื่อที่จะรู้จริงๆในขณะนี้เอง ทั้งหมดที่มีอยู่ทุกขณะนะคะเพื่อรู้ความจริงของสิ่งนั้นๆตามความเป็นจริง แล้วจะไปไหนแล้วจะไปรู้อะไร สันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เห็นไหมคะ
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สัง คัจฉา มิ